ไหนลุงยามมีไหน
เอ่อลุงครับ เฮ้ยเดี๋ยว
มันต้องไป
กูว่าเกมมันไม่น่าจะจบง่ายๆแค่นั้นหรือเปล่า
เอาออกไงเนี่ย
เอ้า อ๋อต้องเดินอย่าเดินลัดสนามดีเออ ใส่ไม่ดีว่ะพวกนี้
เออ
มาเร็วฟิล์ม
โอ้สนามกีฬาใหญ่จังวะ
โอ้ เฮ้ยเสียดายไม่มีแป้นบาสอะ เฮ้ยเสาธง
เออแล้วมันไปสนามเลย
สสนามเคารพธงชาติ
สนามเคารพธงชาติ
เอาฟิล์มไปไหนอะอ๋อ
นี่ไงกูเจอแล้ว
เออ หาลุงหาลุงหาลุง
อ่ะโรงเรียนใหญ่จังวะ
ใช่ไหม ลุงครับ ลุงครับเฮ้ยหัวหัวกูหาย
เอาเหี้ย
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยอยู่ดีตัวไม่เดินไป
วิ่งมาเจอครู สมรศรี
คุณ รู้อะไร เล่าให้ผมฟัง
เล่าให้ผมฟังหน่อย
ได้ไหมครับ
โอ้โหรปภ
ได้ไหม รอพอ
หน้าตาไม่น่าฟัง
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว
หน้าตามันไม่อยากฟัง
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
เอ่อ อ๋อ
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย
อ่ะ
เพราะไปลบหลู่หมอผี
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยปากขยับด้วย
เชี่ย ใช่ไหมแอนิเมชัน โหหน้าครูเอาอันนี้คือก่อนโดนของใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหหัวเกรียนผมบางด้วย บ้าจริง เฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น
เวลาสิบแปดนาฬิกา
อะไรเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย โดนของตอนหกโมงเย็นนะ เฮ้ยอุ้ยโอ้โห
เอา
เอ้า ไม่เห็นอะไรเลย
เอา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 ซูมเอาซูมซูมตู้ทำไมตู้มีอะไร
จาก
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
อ๋อ
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
แล้วทำไมรปภไม่โดน
เปิดประตูได้หน่อยได้ไหมครับ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
กูว่ารปภตายแน่นอน
เดี๋ยว มึงเป็นยามรปภผู้รักษาความปลอดภัย
ทำไมคุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
มึงไม่มีกุญแจเปิดประตูมึงเอากุญแจไปไว้ห้องคณิตศาสตร์
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
นาน แล้วมึงเอาไปไว้ทำไมกุญแจ
ไอ้เหี้ย
โชคดีล่ะ
แล้วแล้วมึงเอากุญแจไปไว้ในห้องคณิตทำไมอ่ะมึงโอ้ย
ว่า
เราต้องไปชั้นห้าของ
ห้อง
ตึก เอ่อคณิตศาสตร์ครับผม เฮ้ยมานี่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 มาอ่านอ่านป้ายนี้ก่อนมาอ่านป้ายกัน รับสมัครนักเรียน
เออรับ จำนวนสามร้อยคน
พยอมบูรณะ ไปเอาชื่อ
มีมีจริ มีจริงไหมเนี่ย
ไม่รู้จำนวนสามร้อยคนเลยนะโอ้โหมหนึ่งถึงมสี่ ความรู้คู่คุณธรรมนำทางสู่ความสำเร็จโอ้โห โอเคครับเราจะใช้
แล้วทำไมมึง
ความรู้สู้ผี อะไรนะ
รปภไม่ไม่ไม่มากับเราไม่ใช่
ใช่ไหม มึงได้ยินเสียงอะไรไหม
ไปห้องไม่ได้ยินเลย
อ๋อไม่ได้เปิด
ได้ยินแต่เสียงเพลง
เราต้อง
อ๋ออันนี้บันไดทางนี้ขึ้นไม่ได้
เอา
เราขึ้นทางไหนเนี่ย
เอาจริงนะวิ่งก็เหมือนไปวิ่งเลยอะ
ว่ากัน
นั่นดิ เราต้องขึ้นทางไหนอะเพราะว่าบันไดก็ไม่เปิด
อันนี้ก็ไม่ใช่ไม่มีบันได
ผมว่า ต้องไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแน่เลย มันตั้งใจให้เราขึ้นไกลที่สุดไว้เพื่อที่แบบมันจะได้ ไปวิ่งหลบมันไง
อ๋อ
ประชาสัมพันธ์ไหนดูดิ
ครับ
ล็อกว่ะ เฮ้ยรอบนี้ประตูล็อกว่ะ อันนี้ห้องอะไรห้องการเงิน
ต้องการเงินมีเงินก็ขโมยดิ
สัก เออ สักยี่สิบอะไรเงี้ย
เอ้าแล้ว แล้วขึ้นยังไงเนี่ย
นั่นดิ
เราจะขึ้นยังไงเนี่ย
เดี๋ยวหาก่อนนะ เดี๋ยวนะคือหมุดมันขึ้นตรงนั้น แล้วผมจะขึ้นบันไดตรงไหน
นั่นดิ
หรือว่าให้ปีนเหรอ
มัน แบบ ปีนได้
เฮ้ย
นักเรียนปีน
เออรปภก็นะ แม่ เอาแล้วผมจะขึ้นยังไงอะผมจะไปเอากุญแจไงนี่กูจะไม่ได้กลับบ้านใช่ไหมเนี่ย
เออคือขึ้นไงวะเนี่ย
โอ้นี่ไงมันโอ้ย
อ๋อ ไอสัตว์เอ้ย มีลิฟต์วะ
ไม่ได้ไม่ได้เราพูดไอสัตว์ไม่ได้เราพูดไอสัตว์ ขึ้นลิฟต์ก็ไม่ได้
ไอ้แซม
โอเคมา
ต้องใส่ตัดไฟ
โอ้โหยแล้ว ตึกดีมากเลยเนี่ย
อยู่สูงไหมเนี่ย
เออตึกอันนี้ตึกใหม่อันนี้ตึกใหม่ เอ๊ะ ทำไมมัน
เออ
ทางแคบๆอย่างนี้วะ
สูงยังวะ
ห้าชั้น
สูงยังวะ
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ สองชั้นก็เพลียแล้ว อุ้ย โอเค ไงต่อเราต้องเปิดประตูอีกใช่ไหม
เอ๊ะ เอ๊ะทางแบบนี้
โอ้โห
ทางแบบนี้มัน
มึงได้สิ่งเอา
อ่ะ
อะไรอีก พรุ่งนี้ดิฉันจะไปต่างจังหวัด
พรุ่งนี้ฉันไป
กลับมะรืน
ว่า
แล้วกุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้กับห้องนาฏศิลป์
เออเลยเอาไปที่ห้องนี้ไป ห้องนาฏศิลป์
กูโอ้ยมึงอะไรเนี่ย มึงไปฝากไว้กับรปภไม่ได้เหรอ
ไอ้สัส แล้วไม่ให้กูไปทั่วเลย
คือเรียนคณิต พอทน นาฏศิลป์กูพอเลย
มันต้องไปนาฏศิลป์อีกก็
กูดูก็รู้อะเขาตั้งใจอ่าอะไรอีกอะ
ใช่ไหมเนี่ยห้องเวที
ฝากกุญแจไว้กับห้องเวที กุญแจห้องเวทีไว้กับหมวดวิทย์ที่ตึกวิทย์นะครับ
ไว้กับหมวดวิทย์
พอดีพรุ่งนี้ไปสัมมนาต่างจังหวัด โอ้ย
ต้องไปตึกวิอีกเห
เฮ้ย
ต้อง
รอวะ จะบ้าตาย
กูจะได้กลับไหมต้องไปตึกวิทย์เลย
เอออยู่ไหนอะตึกวิทย์อะ
นั่นน่ะดิเอาหมุดอยู่นู่นเอา ลงไปไหม
กู โอ้ย คือมันใช่เรื่องไหมเนี่ยครู มันเอาไว้ที่เดียวกันไม่ได้เหรอวะธุรการน่ะธุรการรู้จักกันไหมนี่
นั่นดีใช่ไหมทำไมต้องเอาไปฝากไม่ดูฝากไม่นั่นฝากไม่ดีเดี๋ยว
เออ แหม ฝากอย่างจะ
ก็ตึกวิทย์มันมีอะไร
ตึกวิทย์ก็จะมีอันนั้นหรือเปล่า
มีอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน นี่ชั้นไหนอะชั้นหนึ่งแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่ชั้นล่าง
ตึกวิทย์อยู่นู่น
อืมรปภก็ไม่มากับกูเลย
อืม บอกไม่อยากขึ้นตึกตอนนี้ไม่เห็นมีตัวอะไรเลย เยสฟ้าอัมพรเขียวมรกตว่ะ
นั่นดิ
เพราะว่ามันต้องได้ inspiration มาจากสักที่อ่ะนี่ไงตึกนี้ตึกนี้
ตึกนี้เหรอ
มันขึ้นหมดตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
อุ้ยอุ้ยเอ้ยอะไรอีกอ่ะ
อ่ะ เฮ้ย
เมื่อกี้เห็นขาใคร
คัสซี
นี่มันพี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่
โอ้ไม่ พี่เบส
ไม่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 
เป็นเบสที่เล่นบาสจนหัวใจวาย
ไม่จริง
อุ้ย เฮ้ยหล่อแล้วเราเนี่ย แต่เกงกับเสื้อยับไปหน่อยนะ
เบส ยิ้มสวย
<laughs> ฟังไม่รู้เรื่อง
คืออะไรแบบเล่นบาสหัวใจวายกูเพิ่งเคยเห็น
เออเอ้า
อ้าวเฮียให้ เอ้า
ไป the dance practice
เอ้าอ๋อกูแตก
มุมคิด เอ้า เฮ้ย
เอ้า เอ้ากูแตก
อยู่ดีก็โดนหักคอวะติ
เออ เชี่ยอะไรนี่
จัก เหมือนว่าเราต้องไปที่ห้อง
กูละ
ตึกวิทย์แล้วล่ะ
จิตอาฆาตตีแกก็แรงเกิน
เออแค่มองตาก็แตกได้ เฮ้ยตายนะไม่แตกอย่างอื่น
เอ้า ต้องไป
โอเคมันผมว่ามันน่าจะต้องมีห้องแบบ
เออใช่ไอ้นั้นเปล่าวะ
อะไร
แม่งเป็นไอคอนขาวๆอยู่ข้างบนสุดเลยเหรอ
ใช่ มันไม่มีแบบห้องที่มันเป็นเอ่อ เอ่อแบบว่าเป็นอันนั้นหน่อยเหรอ ที่มันเป็นมียันอะมียันอะไม่มีเหรอ
น่าน่าจะไม่มีว่ะ
เฮ้ย พี่พี่ก็เล่นบาสไปดิพี่จะมาหักคอผมทำไม เฮ้ยนี่ไงห้องวิทยาศาสตร์ที่เขาบอกว่าฝากไว้กับห้องวิทย์ใช่ไหม ก็ห้องเดียวกันนี่
ต้องตึกบินหมดเลย
กูว่าเราต้องเอากุญแจก่อนเราถึงจะโดนเว้ยเชื่อกู
แล้ว แล้วเราต้องไปไหนเลย
ตอนนี้ไม่มี ไม่น่ามีอะไรแล้วต้องไปข้างบนน่ะไปเอากุญแจแหละ
โอ้โหเฮ้ยฝากไว้ทั่วชิบหายแต่กุญแจเนี่ย
ใช่ไหม
เออ
อือหือ
อืม กูเหนื่อยกูหอบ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 
พี่ มึงก็เลิกมึงก็เลิกกดวิ่งก่อนดิ
กูลงชั้นล่างแล้วไอ้สัส
ไปไหนอ่ะ เอ้า
เอ้าเหี้ยหักคอกูไอ้สัส
แล้วไม่ตามผมอ่ะโอ้
ไอ้เหี้ยขนลุกเลยไอ้เหี้ยแม่งต่อยกูไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยผีเกมนี้ไม่ชอบไม่ชอบแบบหลอกดีๆว่ะชอบแบบหมัดขวาฮุกอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งต่อยกูด้วยนะไอ้สัส
โอ้โหแล้วทางนี้กูขึ้นไม่ได้อ่ะ
หรือว่ากุญแจเนี่ยคือ อยู่ทุกห้องอย่างนี้เหรอ
มา
แล้วคือแบบกูโดนแกต่อยเมื่อกี้เนี่ยกูควรทำไง
มึงต้องขึ้นมาใหม่
โอ้ชีวิต ขึ้นไปไหม ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย
เอ่อเสียงเดินมันไม่เหมือนเสียงเดินเลยอะบอกตามตรง มันเหมือนเสียงตบมือมากกว่า
ห้องนี้ไม่น่ามีอะไร หาต่อไป
เมื่อกี้ พี่ชื่ออะไรพี่ชื่อเบสเหรอ่ะ
ชิเบต
โอ้ย
เดินแม่ง
เฮ้ยพี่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 อย่าพี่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  แมวพี่แมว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  ไม่ได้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  เฮ้ยพี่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 อย่าพี่พี่พี่แมวไม่เอา
ดีต้อง
โอ้ยไปเล่นบาสเหมือนเดิมไป
<laughs>
ตายแล้วอาฆาตแค้น
โดนหักคอเลย โดนยังไง
ยังยังกูล่อมันไปอีกทางหนึ่งแล้วกูจะไปขึ้นอีกทางหนึ่ง
แกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่กับกูเนี่ย
ชั้นไหนเนี่ย
ไม่แน่ใจอ่ะ
ยก โอ้เชิด
แต่เขาไม่ตามกูแล้วนะ
ไม่รู้ชั้นเลย โอเคกูเห็นแกแล้วไอ้สัส
โอเค อ้าวเฮ้ย
กูเห็นกูเห็นแกแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัสเนี่ย โอ้โหโอเคแกจะหลอกกูกลัว
ตามมึงเหรอ เอ้ยฮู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  ไอ้เหี้ย มึงเป็นนักบาสยังไงเนี่ยฮะ มึงเป็นนักบาสหรือเป็นนักวิ่งไอ้สัตว์เดี๋ยวชิบหาย
โอ้โหแล้วแม่งปิดประตูฝั่งนี้ด้วยไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
กูก็ไม่รู้ตอนนี้กูกำลังขึ้นชั้นสาม
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
แล้วเราจะหลบแกไงเนี่ยคือต้องวิ่งอย่างเดียวเลย
เออ
แกอยู่ชั้นสาม
อยู่ชั้นสามใช่ไหม
เห็นแล้ว แกอยู่ชั้นสาม อยู่ห้องสุดเลย
โอเค จะได้วิ่งไปเอาของนาที ใช่ประตูนี้ประตูนี้ เย่เข้ามาแล้ว กูมาแล้ว
กูปิดประตูด้วยเฮียกูกลัว
ได้กุญแจแล้วเพื่อน โอเค
เออ อะอะไร
อะ go back to โอเค ไปที่ตึกตึกพยมติงพยมตอง
ไปไปไง <laughs> ปัญหา
เราต้องฟังเสียงก่อนว่ามีเสียงเดินไหม
แล้วทำไมแกต้องมาอยู่ตึกนี้เลยวะ
วิ่ง
ไปละไปละไปละ อย่านะผลักกูบันไดกูร้องนะ
<laughs> ร้องเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเอ้ยเราต้องไปฝั่งนู้นทีไม่ใช่ฝั่งนี้มันประตูมันปิด
ไม่เว้ย คือฝั่งนู้นเราลงไม่ได้มันก็เอาอะไรกั้นเหมือนกัน
เอาเหรอเอาฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
เหรอ
ใช่กูลงไปล่างสุดอะ
มันต้องเดิน มันต้องเดินอ้อมไปฝั่งนู้นไงมา
ใช่เหรอวะอย่าเดินลงไปดูเลย
ทางนี้
เปิดจริงด้วยใช่ มีใครตามกูมาปะวะ
ไม่มี ตอนนี้ยัง
จริงครับผม สรุปอยู่ข้างหน้าเรา
โอ้ย แน่จริงมาวันออนวันกับผมมา ไปวิ่งเลยวิ่งเลย
วันวะ
ไม่ต้องรอแม่งแล้ว
โกยทะโยมโกยแล้วกู
ออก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 จากแมปครับออกจากแมป
ไปแล้ว
โอ้เรียบร้อยฮะ
กว่าจะได้มา
เฮ้ย
แทบแย่เลยนะเรา
เอ้าเฮ้ย
เฮ้ยประตูปิด
ประตูปิดเลย คือรอ
อ่ะโอเคไม่รอด
รอโอเคได้รอให้กูไปเอาแล้วก็ปิดเลย แหม
ฮะกู
จงใจมาก
ต้องไปไหนเนี่ย
ไม่เราต้องกลับไปที่ตึกที่ว่ามันเอา กุญแจไปฝากไว้ห้องนู้นห้องนี้ไง
อ๋อ แล้วกลับไปอีก
อืมกลับมาที่ตึกพยมตอง
ไอ้เหี้ย พูดไปจังวะ
ไปทางไหนวะทางนู้นทางนู้นทางนู้น เราต้องไปขึ้นอีกทางหนึงฮะ
มีตัวใหม่อีกไหมเนี่ย
จะเหลือ
โอเค
ทั้งตึกนี้ได้โดนกางอาณาเขตไปแล้วเราแค่เข้ามาในอาณาเขตมันเว้ย ได้ยินไหม
เออ ไม่ได้ยิน
เออไม่ได้เปิดเสียงนี่หว่าโอ้
<laughs>
อยากรู้ว่าประตูนี้มันเปิดได้ไหม
เออ
เปิดไม่ได้ก็โอเคแปลว่าเราก็ได้วิ่งอยู่ชั้นเดียวซึ่งอุ้ย
ไปเคลียร์กูอีก
สัตว์ แม่งเออ
เออ เหนื่อยจังเลยเป็นนักเรียน
เออ ยามแม่งก็ไม่ทำให้
ใช่หน้าที่ยามไม่ใช่
อืมแทนที่จะเก็บกุญแจให้ บ้าไปแล้ว
มีใครหรือเปล่า ไม่มีโอเคไปแล้ว
ตึกตอกตึกตอก แม่งเสียงเดินโคตรดังอ่ะ
หึอ๋อตกใจหมด
หึ
หลอดไฟหลอดไฟตกใจ